โอเค วันนี้ผมก็มาอีกแล้ว ถามว่าทำไมมาไว เพราะว่าทั้งใน Discord ทั้งใน YouTube เนี่ย อยากให้ผมสอนโหลดพวกตัวฟรีมาก เพราะวันนั้น วันนั้นเฉยเลย เพราะฉะนั้น <laughs> ผมก็จะมาสอนโหลดตัวฟรี อ่า โอเค ขั้นตอนแรกเนี่ยสำหรับผู้ติดตามใหม่แล้วก็คนดูใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าลิงก์คอมเมนต์ของผมที่ผมปักหมุดไว้นะฮะ มันจะมีลิงก์ Discord ตั้งไว้อยู่ ให้ทุกคนเข้าไปใน Discord ใช่ปะแล้วคราวนี้ทุกคนก็กดยืนยันตัวตน พอกดยืนยันตัวตนเสร็จเนี่ย มันจะมีช่องเด้งมา ถูกปะหลายช่องมาก ให้ทุกคนเลื่อนลงไปด้านล่างครับ ถ้าไม่ได้แบบว่า อ่า อยากจะสนใจจะซื้อสินค้าอะไรอย่างงี้ให้เลื่อนลงไปด้านล่าง มันจะเขียนว่า ฟรี iOS ให้ทุกคนกดเข้าไปใน template นั้น แล้วใน template นั้นจะมีตั้งแต่ฟรี วี สาม จนถึง วี เจ็ด อ่า ทำตามผมเลยก็ได้ เนี่ย พอทุกคนกดเข้าไปปุ๊บนะครับ กดไปปั๊บเนี่ย มันจะมีไฟล์อยู่สองไฟล์เห็นไหม อ่า เราโหลดไฟล์แรกก่อน ก็คือไฟล์คำสั่งลัด พอเรารับคำสั่งลัดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราพักคำสั่งลัดไปเลย เราไม่ต้องไปสนใจมัน เรากดเข้าไปในไฟล์ตัวฟรีอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฟล์ zip นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วก็มันจะดาวน์โหลดให้ Media File มันจะดาวน์โหลดให้เองถูกป่ะ เนาะ เรื่องนี้เราไม่ต้องสอนกันอยู่ละ พอดาวน์โหลดมาเสร็จเนี่ย มันจะขึ้นอยู่ในรายการดาวน์โหลด ให้ทุกคนกดเข้าไปในรายการดาวน์โหลดของ iPhone เรานะครับ ก็คือแอปไฟล์สีฟ้าๆถูกไหม กดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่ไฟล์แค่ครั้งเดียวโดยที่ไม่ต้องกดค้างนะครับ แค่ครั้งเดียวนะ พอกดปุ๊บมันแตกไฟล์ มันจะกลายเป็นไฟล์โฟลเดอร์สีฟ้าถูกไหมครับ ให้เรากดค้างเข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วกดคำว่าย้าย เอาไปวางใน iPhone ของฉัน ทำ ทำตามผมได้เลย เพราะผมมาพากย์เสียงทีหลังมันอาจจะไม่ตรงนะครับ แล้วก็สำหรับบางเครื่องมันจะไม่มีคำว่าย้าย มันจะมีคำว่าคัดลอกนะครับ ให้เรากดคัดลอกนี่แหละครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ใน iPhone ของฉันเหมือนเดิม มันก็จะมีคำว่าคัดลอกถูกปะ เราก็กดตรงคัดลอกมันก็จะวางให้ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าคำสั่งลัดเรานะครับ กดให้เรียบร้อย ตึ๊ดๆ เด้งอะไรก็ช่างมัน ถ้าเด้งไปที่ติดตามไม่ YouTube เอ้ย YouTube ก็ติดตามด้วยแล้วกัน พอมันเด้งเข้าเกมเนี่ย มันจะมีคำว่าให้เลือกไฟล์ถูกปะ เราก็มาเลือกไฟล์โฟลเดอร์สีฟ้าที่เราย้ายเข้ามาใน iPhone ของฉัน พอเราเลือกเสร็จเนี่ย มันก็จะทำการหลายๆอย่างของมัน ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี มันก็จะอ่านอ่านอ่านเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็จะมีให้ติ๊กนู่นติ๊กนี่ก็ติ๊กไป เสร็จแล้วเราก็ทำการเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะสอนยังไงอะ เพราะว่าเนาะ ส่วนมาก ก็ไม่เคยสอนแบบนี้ด้วย <laughs> ทำเองยังงงอะไว้ง่าย อ่ะยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัว VIP ตัวใหม่กันที่ผมเพิ่งทำขึ้นมา ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าใหม่ สวัสดีครับ
All that noise you hear at night when you're home alone. All this shit in my head, yeah, you don't wanna know. On your knees, begging for your life. I'm a forty-four till you don't, now you're gone. Knife cutting straight to the fucking bone. Hand full of pills, don't know what the fuck they for. Down them bitches, but you know the devil can't fucking overdose. Darkness taking over all the souls, the look of terror on the faces of the bastards, twisted in the form of
The fire burning heaven of the answers to the question you've been searching the depths of hell, filled with the forbidden hells, coffin with no fucking nails, bodies encased in the metal cells. Look into my fucking eyes, come face to face with the devil himself. My lungs are giving out, no air for me to fucking breathe, no life in front of me, the darkness is all I fucking see. Fuck your God, hang him up up on the fucking cross. Execute his fucking life until there's nothing left of him. He fucking gone. No rising from the tomb in this life you live to only die. Nothing is.